บทนำ ตำนานแห่งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ขีปนาวุธ KH-32 เป็นหนึ่งในอาวุธปล่อยนำวิถีที่สร้างความสนใจและความหวาดกลัวให้กับนานาชาติด้วยความเร็วสูงเหนือเสียงและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลอย่างแม่นยำอาวุธชนิดนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยรัสเซียเพื่อเสริมกำลังทางยุทธศาสตร์ให้กับกองทัพเรือและกองทัพอากาศของตน ประวัติการพัฒนา KH-32 ถูกออกแบบและพัฒนาต่อยอดจากขีปนาวุธ KH-22 ซึ่งมีชื่อเสียงในช่วงสงครามเย็นจุดประสงค์หลักของการพัฒนารุ่นใหม่นี้คือเพื่อเพิ่มความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการรอดพ้นจากระบบป้องกันทางอากาศยุคใหม่การทดสอบครั้งแรกของ KH-32 เกิดขึ้นในช่วงต้นคริสตวรรษที่ 21 ก่อนที่จะเข้าสู่การประจำการเต็มรูปแบบในราวปี 2016 ขีดความสามารถและเทคโนโลยี KH-32 สามารถทำความเร็วได้สูงถึง Mach 4 ถึง Mach 4.6 ทำให้ยากต่อการสกัดกั้นโดยระบบป้องกันทางอากาศสมัยใหม่อาวุธนี้มีพิสัยยิงประมาณ 1,000 กิโลเมตรและติดตั้งหัวรบขนาดใหญ่ที่สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเล ตัวขีปนาวุธใช้ระบบนำวิถีผสมผสานระหว่างเรดาร์และระบบนำวิถีเฉื่อย Inertial Navigation รวมถึงระบบปรับแก้วิถีระหว่างบินเพื่อให้สามารถเลี่ยงการตรวจจับและโจมตีได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นเหนือขีปนาวุธรุ่นก่อน ความเร็วสูงมาก ทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธมีเวลาตอบสนองน้อย ระยะยิงไกล สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในเขตของศัตรู ความแม่นยำสูง ลดโอกาสยิงพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพของภารกิจ ความสามารถในการหลบหลีก เส้นทางการบินที่หลากหลายทำให้คาดเดาได้ยาก บทบาทในยุทธศาสตร์การรบ ขีปนาวุธ KH-32 ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายเชิงกลยุทธ์เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินระบบป้องกันทางอากาศระยะไกลหรือฐานทัพขนาดใหญ่การติดตั้งบนเครื่องบินทิ้งระเบิดเช่น Tupolev T-22M3 ทำให้สามารถโจมตีได้ในระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าสู่พื้นที่เสี่ยง ผลกระทบต่อสมดุลทางทหาร การมีอยู่ของ KH-32 ทำให้หลายประเทศต้องเร่งพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเนื่องจากความเร็วและพิสัยยิงของมันสามารถทะลุทะลวงแนวป้องกันได้อย่างง่ายดาย บทสรุป อาวุธที่เปลี่ยนเกมการรบ KH-32 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามได้ความเร็วที่เหนือเสียงความแม่นยำสูงและพลังทำลายล้างมหาศาลทำให้มันเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่โลกจับตามองมากที่สุดในปัจจุบัน ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อยอดสคริปต์นี้ให้เป็นเวอร์ชั่น 10 นาทีเต็มโดยเพิ่มรายละเอียดทางเทคนิคเชิงลึกและประวัติการใช้งานจริงในสนามรบเพื่อให้คลิปดูสมบูรณ์และน่าสนใจมากขึ้น คุณอยากให้ผมทำแบบนั้นไหม?